สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ BABBY REVIEW นะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิว Personal Monitor ในงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ ผมสั่งมาจากในแอปส้มนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม มารีวิวกันเลย เปิดกล่อง อ้อเดี๋ยว นี่ครับสภาพกล่อง ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรฮะ นี่ครับ Professional Audio System นี่ฮะ กล่อง อันนี้ก็จะข้างหลังก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ก็มี Audio Interface Power Supply อันนี้เอ่อ Preamp Monitor Control ดี ไอ Box Mixer ครับ สภาพกล่องของมาจากจีนฮะ มันจะห่อแบบว่าใส่ซองกันกระแทกมาครับ ก็สำหรับผมก็ไม่ซีเรียสครับ แต่ขอแค่ของข้างในไม่เป็นไรก็พอ มาดูของข้างในกันดีกว่า คู่มือครับ นี่ฮะ PowerPlay พี วัน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ จริงๆมันจะมีซองห่อนะครับ แต่ผมได้ทดลองใช้ไปแล้ว ก็เลยเพิ่งเอามารีวิว นี่ครับ อ่ะ นี่ แอล อาร์ Stereo หรือจะเป็นโมโนก็ได้นะครับ ช่องจ่ายไฟ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ข้างหลังก็เป็นตัวเหน็บ เหน็บกับสายสะพาย เหน็บกับเข็มขัดนะครับ อันนี้ช่องใส่แบต เก้าโวลต์ อ่ะ มีฐานด้วย พอดีผมแอบใส่มาแล้ว ตรงนี้ก็เป็น volume นะฮะ อันนี้ก็เป็น balance ซ้ายขวา อันนี้ถ้าเราต่อสเตอริโอ เราต้อง เอ้ย เรา ถ้าเราต่อสเตอริโอ เราไม่ต้องกดนะฮะ แต่ถ้าเราต่อ ต่อเป็นโมโน เราก็ต้องกดนะฮะ อันนี้ก็ช่อง สามจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็น เอ่อ ไอไฟมอนิเตอร์บอกนะครับ โอเค อันนี้ไม่แน่ใจอะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นเหมือนตัวล็อก อะไรสักอย่าง น่าจะล็อกกับขาตั้งได้นะครับ โอเค ในกล่องก็มีประมาณนี้ ในกล่องมันจะไม่ได้แถมไอ้นี่มาให้นะครับ เพราะไอ้ในกล่องมันจะไม่ได้แถมไอ้ตัวอะแดปเตอร์มาให้นะฮะ เราต้องซื้อเอง แต่จริงๆผมว่าเราใช้ถ่าน เก้าโวลต์ที่เป็นแบบชาร์จ โอเคกว่าครับ คุ้มดี ผมสั่งมาสองกล่องนะครับ เพราะว่ามันรอนานฮะ เลยสั่งมาทีเดียวเลย กล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนั้น เราก็ ต่อออกออกมาจาก มิกเซอร์มาเข้า Input ที่ตัว นี้นะครับ ถ้าเราจะต่อเป็น mono เราก็เสียบแค่เส้นเดียว แต่ถ้าเราจะต่อเป็นสเตอริโอเราก็เสียบสองเส้นนะครับ แล้วซ้ายขวา ฮะ ก็ประมาณนี้ เป็น In-Ear Monitor ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เราก็สามารถมีมอนิเตอร์ส่วนตัวไว้ฟังได้แหละ ส่วนข้อดีของมันคือประหยัดนะฮะ วัสดุก็ โอเคครับ แข็งแรงทนทาน ทนไม่ทนอยู่กับผู้ใช้งานด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง ฮะ ส่วนข้อเสียของมันคือมันจะต้องต่อสายให้เกะกะครับ ซึ่งผมว่าถ้าไม่ซีเรียส ก็ใช้ได้ ครับ ไม่ซีเรียสก็ใช้ได้ แต่ถ้าซีเรียสก็ไปเป็น wireless นะครับ อันนี้ก็คือมอนิเตอร์ในราคาประหยัด จะถูกกว่าแบรนด์ จะถูกกว่าแบรนด์ตัว B กับตัว A นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้นะฮะ ผมลองแล้วโอเคเลย สัญญาณมาเต็มครับ ไม่มีงอแง แต่ผมว่าถ้าใช้ฐานชาร์จ จะดีที่สุดครับ อันนี้มันเปลืองไปหน่อย โอเคครับ ก็การใช้งานก็อย่างที่ว่าไปฮะสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ สำหรับ มอนิเตอร์ Personal Monitor ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เป็นตัวเลือกสำหรับนักดนตรีในยุคนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปลิงก์นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ